สวัสดีครับ พบกับพวกเรา mdsoft ครับผม หลายธุรกิจมักใช้วิธีจัดการคลังสินค้าด้วยการบันทึกมือ หรือคลิกเลือกสินค้าในระบบแบบ manual ซึ่งอาจดูง่ายและรวดเร็วในตอนแรกนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะเกิดปัญหามากมายเลย หนึ่งในสาเหตุหลักที่มักถูกมองข้ามคือ ไม่มีการควบคุมด้วยระบบสแกนบาร์โค้ดในการเบิกสินค้าจ่ายของหรือส่งของให้ลูกค้านั่นเองนะครับหลายๆธุรกิจอาจจะเจอปัญหาเหล่านี้เหมือนกันไหมครับหนึ่งนะครับสต็อกคลาดเคลื่อน ถ้าไม่มีการยิงบาร์โค้ดในขณะเบิกขายสินค้าเนี่ยระบบจะไม่รู้ว่าสินค้าถูกนำออกไปจริงไหมทำให้ยอดเหลือในระบบไม่ตรงกับของจริงในคลังนั่นเองครับ ส่วนต่อมาครับ ไม่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ว่ามีการยิงบาร์โค้ดหรือว่า เอส เอ็น สินค้าตัวนี้หลอดนี้ไปณช่วงเวลาไหน เวลามีปัญหาของสูญหาย สืบกลับได้ยากนั่นเอง ส่วนต่อมาครับ ปัญหาต่อมา การดูรายงานก็ผิดพลาดนะครับ ไม่สามารถเชื่อมั่นในข้อมูลของรายงานที่ได้มาทำให้การวางแผน การสั่งซื้อ การวางแผนทางธุรกิจ ความเคลื่อนไหวต่างๆ ของคลังสินค้าผิดเพี้ยนไปหมด ส่วนต่อมาครับ ลูกค้าได้รับสินค้าที่ผิดประเภท ผิดรุ่น ผิดขนาด ผิดไซส์ หรือสินค้าขาด คือยิงไม่ครบ หยิบสินค้ามาไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมามีความเสี่ยงในการทุจริตของพนักงานได้ อาจจะมีการเลี่ยงนำสินค้าออกจากคลังสินค้า เพราะไม่มีระบบสแกนตรวจสอบติดตามที่แม่นยำในการ control ระบบคลังสินค้านะครับ ส่วนต่อมามีต้นทุนสูงในการตีกลับสินค้า มีค่าขนส่งไปขนส่งกลับ เพราะว่าหยิบสินค้าผิดรุ่นไม่ครบไปให้ลูกค้า ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆเลยสำหรับธุรกิจต่างๆนะครับ จะดีกว่าไหมถ้ามีระบบที่มา control จัดการปัญหาเหล่านี้ แน่นอนครับ ดีกว่ามากๆ กับพวกเรา mdsoft ครับ มีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเองคือระบบควบคุมสต็อกอย่างแม่นยำด้วยระบบสแกนบาร์โค้ดจากตัวอย่างก็จะมีการสแกนบาร์โค้ดในการ control การเบิกจ่ายสินค้าออกจากคลังสินค้านะครับ โดยฟีเจอร์ของเราจะมีปุ่มสแกนบาร์โค้ดขึ้นมา เพื่อให้ระบบเริ่มทำงานสแกน ตรวจสอบบาร์โค้ดจากระบบหน้าส่งออกสินค้า รวมทั้งมีสถานะบ่งบอกว่าสแกนบาร์โค้ดสินค้าตัวไหนเลขอะไรไปแล้วบ้าง ฟีเจอร์ต่อมา ระบบนั้นมีการตรวจสอบความถูกต้องของบาร์โค้ดสินค้า หายห่วงได้เลย ถ้ามีการสแกนไม่ตรงไม่ครบตามจำนวนที่เปิดบิลใบสั่งขายมานั้น ระบบจะไม่ปล่อยให้สินค้าตัดออกจากคลังโดยเด็ดขาดครับผม ฟีเจอร์ต่อมาครับ สามารถเชื่อมต่อเครื่องสแกนบาร์โค้ดหรือว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดได้หลากหลายรุ่นนะครับในการใช้งาน แทนที่จะมานั่งกรอกมือแบบ manual ทำให้สะดวกสบายคล่องแคล่ว รวดเร็วในการตรวจนับสต็อกเคลื่อนย้ายคลัง หรือว่าการเบิกจ่ายสินค้าก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วสำหรับธุรกิจหรือกิจการที่ปรับเปลี่ยนมาใช้ระบบควบคุมสต็อกอย่างแม่นยำด้วยระบบสแกนบาร์โค้ดประโยชน์ที่ได้รับเมื่อใช้งานระบบนะครับ ลดปัญหาสต็อกคลาดเคลื่อน เพราะว่าเราจะหยิบสินค้าตรงรุ่น ตรงไซส์ ตรงจำนวน แล้วก็หาตำแหน่งได้ง่าย เพราะตรวจสอบจากระบบการตัดสต็อกก็ตรงตามจริงระบบ เพราะว่าถ้าไม่ตรงตามจำนวนที่เปิดใบเสนอราคามา ก็จะไม่สามารถตัดออกจากคลังสินค้าได้ ลดปัญหาตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอน ส่วนต่อมาครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้ง่าย ด้วยระบบตรวจสอบความถูกต้องของบาร์โค้ดเนี่ย พนักงานจะหยิบสินค้าตรงรุ่น ตรงหลอด ตรง serial number และสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ง่าย สืบกลับได้ว่าขายออกตอนไหน เวลาเท่าไหร่ ขายให้ใคร เมื่อไหร่อย่างไร สามารถสืบกลับได้กรณีที่มีปัญหาหรือว่าติดตามเรื่องต่างๆ ของตัวสินค้านะครับ ส่วนต่อมาครับ รายงานมีความสมบูรณ์ การดูรายงานก็มั่นใจได้เลยว่ามีความสมบูรณ์ของข้อมูล เพราะว่าข้อมูลที่ได้มานั้นมีความตรงเป๊ะ เพราะว่ามีการควบคุมด้วยระบบอยู่ตลอดเวลา ส่วนต่อมาการทุจริตนั้นทำได้ยากมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราควบคุมด้วยระบบที่มีการตรวจสอบที่หลากหลายขั้นตอน กว่าจะนำสินค้าออกจากคลังสินค้าได้จำเป็นจะต้องตรวจสอบผ่านระบบก่อนอยู่แล้ว ตัวต่อมาเป็นผลดีต่อธุรกิจมากๆเลยนะครับ ลูกค้ามีความ happy ได้รับสินค้าตามตรงที่สั่งไปไม่ต้องมารอรับสินค้าที่ขาดอีกรอบนึง หรือว่าส่งคืนเปลี่ยนสินค้าที่ส่งไปผิด ต้นทุนก็ลดลง การ return ไม่มีอีกต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่ามีประโยชน์ในการควบคุมสต็อกสินค้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับฟีเจอร์ควบคุมสต็อกแม่นยำด้วยระบบสแกนบาร์โค้ดนะครับ ส่วนต่อมาผมจะพาไปดูระบบจริงกันเลย สวัสดีครับ มาดูหน้าระบบไปพร้อมกันเลยนะครับ ในระบบหน้าส่งออกของเราก็จะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มสแกนบาร์โค้ดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็สถานะคือต้องเป็น ready ส่งออกสำเร็จเนี่ยสถานะจะต้องเป็น done ถ้ายังไม่มีสแกนบาร์โค้ดตามสินค้าที่ออเดอร์มา ระบบจะไม่ให้สามารถ validate เพื่อส่งออกสินค้าได้ ถือว่าเป็นการตรวจสอบบล็อกป้องกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าระบบจะมีแจ้งเตือนว่าต้องมีการไปยิงบาร์โค้ดก่อน พร้อมทั้งระบุมาด้วยว่าบาร์โค้ดสินค้าตัวไหนที่ยังไม่ได้ถูกยิงเข้ามานะครับ จากตัวอย่าง ส่วนต่อมาครับจะเป็นฟีเจอร์ปุ่มสแกนบาร์โค้ดก็จะมีเคอร์เซอร์ขึ้นมากระพริบแบบนี้ก็จะเห็นได้ว่าดูในจอเล็กก็จะเห็นได้ว่าผมได้เตรียมตัวสินค้ามาเรียบร้อยแล้ว ระบบของเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเครื่องสแกนได้อย่างหลากหลายนะครับ ก็หยิบขึ้นมาได้เลยเครื่องสแกน จากนั้นก็ลองสแกนไปทีละชิ้นสินค้านะครับบาร์โค้ดที่หนึ่ง จะเห็นได้ว่าระบบจะ enter ให้อัตโนมัติบาร์โค้ดที่ สอง สินค้าตัวที่ สอง เมื่อสแกนครบแล้วก็กด done ไปได้เลยครับ ตรงบาร์โค้ดที่เราสแกนไปทั้งหมด ก็จะมาแสดงในระบบในช่อง Scanned Barcode นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีบาร์โค้ดอะไรถูกสแกนไปแล้วบ้าง จากนั้นเมื่อสแกนครบตามจำนวนบาร์โค้ดจริง ก็จะสามารถกด validate ระบบก็จะสามารถอนุญาตให้เราตัดสต็อกสินค้านั้นออกจากระบบได้นะครับ เรียกได้ว่าใช้งานสะดวกสบาย และสามารถควบคุมคลังสินค้าได้อย่างดีเยี่ยมในการเบิกจ่ายสินค้าด้วยระบบสแกนบาร์โค้ดนะครับสำหรับวันนี้ mdsoft ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ รบกวนติดตามพวกเราได้ที่ช่อง YouTube mdsoft นะครับ หรือสามารถมาพูดคุยกันได้ที่เว็บบอร์ด mdsoft เลยนะครับ สวัสดีครับ